สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็มาเจอกับข้าพเจ้าอีกแล้วนะคะ <laughs> ก็มาเจอกับวันนะคะ อยู่ที่สวนอีกแล้วนะคะ ทุกคนออกมาทำอะไรวันนี้ออกมาทำคลิป <laughs> ไม่ใช่อะไรทุกคน วันนี้เป็นวันเสาร์นะคะ วันนี้วันที่ 27 สิงหาคมปี 2022 นะคะ เวลาที่บ้านวันนี้นะคะ ก็อยู่ที่ 5 โมงจะครึ่งแล้วนะคะ 5 โมงเย็นนะ วันก็เพิ่งเลิกงานเนาะ แล้วก็ออกมาทำคลิปสวนอีกแล้วนะคะ ทุกคน วันนี้จะมาเก็บผักบุ้งนะคะ เพื่อจะเอาไปทำ ผักบุ้งไฟแดงคืนนี้นะคะสำหรับอาหารเย็นของวันนะคะทุกคน แล้วก็คลิปที่แล้วนะคะ วันเก็บถั่วไปให้เพื่อนใช่ไหมประมาณ 3 คนนะคะ ก็เป็นคนอเมริกันประมาณ 2 คนนะคะ แล้วก็คนฟิลิปปินส์ 1 คนเนาะ ก็คนอเมริกันนี่อายุประมาณ 55 up นะทุกคน <laughs> คือเขาเหมือนกับ retire ที่อื่นมาแล้วก็มาทำงานที่นี่นะคะ ที่วันทำเนาะ ก็ยังทำงานอยู่นะคะ แต่ว่า <coughs> ตอนนี้เขาทำงาน full time นะคะ ก็ไม่รู้ยังไงนะคะ ก็ไม่ได้ถามเยอะนะคะ ก็เขาก็ชอบกินถั่วฝักยาวนะทุกคน แต่ว่าวันเอาไปแบ่งให้เขาก็หมดแล้วนะคะ ทีนี้เพื่อนอีกคนนึงนะคะ เขาก็ยังไม่ได้นะคะ ซึ่งวันที่วันเก็บนะคะ เอาไปให้เพื่อน 3 คนนะ ก็แกหยุดนะคะ วันก็เลยบอกเขาว่าวันนี้เดี๋ยววันจะเก็บให้นะคะ แล้วก็พรุ่งนี้จะเอาไปให้เขาที่ทำงานนะคะ ซึ่งวันก็ทำงานวันอาทิตย์นะคะทุกคน <laughs> ก็วันนี้อย่างที่บอกนะคะ ก่อนจะเก็บผักบุ้งนะ เดี๋ยววันจะพาไปเก็บถั่วก่อนนะคะ ว่ายังเหลือเยอะไหมนะคะ จริงๆถั่ววันเหลือเยอะมากนะคะทุกคน แล้วก็เก็บแบ่งๆกันกินนะคะ คือจริงๆแล้วอะถ้าเรามีเพื่อนที่เป็นคนไทยแล้วนะ คนเอเชียถ้าอยู่แถวๆนี้นะคะเราก็สามารถเก็บแบ่งได้นะคะ ก็มีน้องคนหนึ่งนะคะอยู่แคสเปอร์ แต่เขาก็ทำงานนะคะ ก็ไม่ค่อยได้เจอกัน วันเองก็ทำงาน 6 วันต่ออาทิตย์นะคะ ก็เลยไม่ได้ค่อยได้เจอ ก็ <coughs> ถ้าเจอวันต่อไป ถ้าได้คุยกันนะคะ ก็จะให้เขามาเก็บนะคะ ก็เดี๋ยววันจะพาไปดูถั่วฝักยาวนะคะ ว่าตอนนี้ยังดกอยู่ไหม หลังจากที่วันเก็บไปคลิปที่แล้วนะคะ ก่อนจะมาเก็บผักบุ้งนะคะ ทุกคน คืนนี้ก็จะกินผักบุ้งไฟแดงนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะว่าถั่วฝักยาววันจะดกขนาดไหนนะคะ ยังดกอยู่ไหม ดกนะทุกคน โอเค ไปดูกันเลยค่ะ ก็นี่ทุกคนยังดกมากๆนะคะ แล้วก็ห้อยต่องแต่งแบบนี้นะคะ ทุกคน ดูสิคะ ดูสิ จะมาให้วันเก็บไปแบ่งเพื่อนที่ทำงานได้ไงทุกคนเนี่ย ขนาดที่วันเก็บไปแล้วนะคะ ก็ยังเยอะอยู่นะคะ วันก็จะเก็บพันธุ์ถั่วพุ่มนะคะ ไว้เป็นพันธุ์ในปีหน้าด้วยนะคะ ก็ <laughs> เนาะ จริงๆ ปีนี้เป็นปีแรกนะคะ ที่วันปลูกถั่วพุ่มนะคะ ซึ่งวันก็แบบประทับใจมากนะคะ ทุกคน คือเราไม่ต้องทำค้างนะ ก็ ไม่ยุ่งยากนะคะ ก็เอาแล้วนะคะ พริกวัน มืดนะคะสะท้อนแสงเนาะ เนี่ยทุกคนถ้าถ่ายไปตรงโน้นนะคะก็จะเห็น ห้อยต่งแต่งมาเต็มเลยนะคะ ก็วันนี้นะคะวันก็จะเก็บไปให้เพื่อนนะคะ ก็ขออนุญาตทำคลิปทำ เกี่ยวกับสวนนิดนึงนะคะเพราะว่า <laughs> เนาะหน้าหนาวมันจะเข้ามาแล้วอย่างที่วันบอกนะคะ ก็เดี๋ยววันไหนที่ วัน มีโอกาสได้ทำคลิป อัปเดตข่าวทางอเมริกาให้ ฟังอีกรอบหนึ่งเดี๋ยววันก็จะทำนะคะถ้าเกิดว่า มีเวลาสักนิดนึงนะคะแต่ตอนนี้มีความสุขกับการ ทำคลิปเก็บผักมากเลยทุกคน คือว่าวันอาจจะทำคลิปเกี่ยวกับทำสวนเพื่อจะบันทึกการทำสวนของวันแต่ละปีนะคะว่าวันที่เท่านี้เท่านี้สวนวันจะประมาณนี้ผักวันจะขึ้นประมาณนี้นะคะก็เดี๋ยววันจะพาเก็บถั่วนะทุกคนวันนี้ไม่มีตากล้องนะคะวันต้องทำเองนะคะ ก็ เก็บกันเลยทุกคน เอากันให้เห็นเลยนะคะ เนี่ยเยอะมากๆนะคะ ถ้าปลูกผักแล้วมันได้เยอะขนาดนี้นะคะทุกคนก็เนาะ มีความสุขอะค่ะ ก็เดี๋ยวจะเอาสีแดงนะคะถั่วฝักยาวสีแดงนะคะไปให้เพื่อนด้วยนะคะเพราะว่าเขายังไม่เคยกินนะคะคนนี้นะคะเพื่อนที่วัน จะเก็บไปให้เนี้ยเขาเป็นคนอเมริกันนะคะอายุก็ประมาณ60แล้วนะคะจะ62แล้ว ไปป่วนมาแล้วนะคะทุกคน เนาะ คูเปอร์นะคะทุกคนชอบกินถั่ว Hey no leave my longbean alone. คูเปอร์ เก็บแป๊บเดียวนะทุกคนได้เต็มตะกร้านะ สินี่กำเริ่มเลยเฮ้ วันก่อนทำคลิปนะคูเปอร์มาขโมย ถั่ววันจากตะกร้าเลย คูเปอร์ เนาะคูเปอร์ Stop eating that baby. แต่เมื่อวานนะทุกคนมันก็ ตำถั่วกินนะคะกับขนมจีนอร่อยมาก หวานจริงๆ ดูสิพวงหนึ่งตั้งสามเลยนะ สามฝักสี่ฝักเลยอะ เอ๊ะเขาบอกเนาะ เยอะมากเลยทุกคน ทำคลิปเก็บผักนะคะทำคลิปเกี่ยวกับสวนนะคะยังไงก็อย่าเพิ่งเบื่อกันนะทุกคนเพราะช่วงนี้ <laughs> มันออกเยอะนะคะ ดูสิ ทุกคนแป๊บเดียวนะคะได้อย่างนี้เลย เยอะเนาะ อันนี้แค่ตรงนี้เองนะทุกคนแค่ตรงนี้เองนะคะ <laughs> ก็เดี๋ยววันจะไปเก็บสีแดงนะคะเดี๋ยวขอเก็บอีกนิดนึงนะคะ วันก็ยังไออยู่นะคะทุกคนไอหายยากมากเลยอะไอจะเป็นเดือนแล้วเนี่ยทุกคนยังไม่หายดีเลยโอ้ยเบื่อมากเลยก็เดี๋ยวนะคะวันจะเก็บสีแดงด้วยนะคะ เพราะเพื่อนคนนี้ยังไม่ได้เห็น สีแดงนะคะที่เป็นถั่วฝักยาวนะคะ ก็เปิด อุ้ย ตายแล้ว วันหักดูสิทุกคน สวยนะ ดูสิ นี่ขนาดเก็บไปวันที่แล้วเองนะคะ มาวันนี้โอ้เยอะมาก ไม่น่าเชื่อนะทุกคนว่าซัมเมอร์จะหมดแล้วนะทุกคนโอ้ย วันละไม่อยากให้มันเข้ามาเลย เฮ้ย พริกก็ดอกเต็มเลยนะคะ โอเคทุกคนก็ได้เยอะอยู่เหมือนกันนะคะ เดี๋ยววันจะให้ดูนะคะว่าได้ประมาณไหนนะคะ ดูสิทุกคน อันนี้เป็นถั่วฝักยาวที่เป็นสีแดงนะคะ ก็ได้เยอะแล้วนะคะ เร็วมากเนาะ ไม่ต้องใช้เวลาเยอะ เก็บแป๊บเดียวนะทุกคน เต็มกำมือเลยค่ะ แล้วก็พริกวันนะคะทุกคนสวยมาก วัน โอ้ย หวังว่าแบบ หิมะมันจะไม่มาเร็วนะคะ น่า อาจจะเป็นแบบ ปลาย October คือปลายตุลาอะไรประมาณนี้นะคะ เฮ้ยเพราะว่าวันเสียดายผักนะคะ แต่ว่ามันก็ได้กินค่อนข้างเยอะแล้วนะคะ ทุกคน ฝั่งโน้นก็มีนะคะ ถั่วพุ่มมันก็ปลูกแล้วก็มี พริกแล้วก็มะเขือด้วยนะคะ แต่ว่าวันให้ดูแต่ข้างนี้ เพราะว่าข้างโน้นอ่ะวันยังไม่ได้ทำบล็อกอะไรนะคะ โอเค ทุกคนเดี๋ยวจะพาไปตัดผักบุ้งกันนะคะ ไปค่ะ ก็อาจจะมืดหน่อยนะคะ ทุกคนเพราะว่า แสงมันจะเริ่มหมดแล้วนะคะ คูเปอร์นะพยายามจะ เฮ้ย กระโดดขึ้นมานะ คูเปอร์ no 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 เห็นไหมเห็นไหมคะ ค่อนข้างจะมืดนิดนึงนะคะ เฮ้คูเปอร์ no เสียดายจังมันมืดอะทุกคน เมื่อกี้วันเก็บผักบุ้งแล้วนะคะ แต่ว่ามันค่อนข้างมืดนะคะ ตรงโน้นก็ไม่ค่อยเห็นนะคะ เดี๋ยววันจะให้ดูนะคะว่าได้กำใหญ่แค่ไหน นี้นะคะทุกคน ก็ขอโทษทีนะคะ ตรงโน้นมันค่อนข้างมืดนะคะ แสงมันเริ่มไม่ค่อยมีนะคะ แสงตะวันก็เยอะแล้วนะคะ ทุกคนนี่วันก็จะไปทำผักบุ้งไฟแดงนะคะ คืนนี้นะคะโอเคนะคะทุกคนคลิปนี้นะคะ วันก็มาเก็บผักไปให้เพื่อนนะคะ ถั่วฝักยาวแล้วก็ผักบุ้งซึ่งก็ไม่ค่อยเห็นแสงเท่าไหร่นะตรงนั้นเพราะว่ามันเริ่มหมดแสงแล้วนะคะ คือหลังคาบ้านมันบังอะนะ ก็ได้ประมาณนี้นะคะ You steal my stuff? Cut baby. Okay. Okay. Sit down. Get down. โอเคค่ะทุกคน คลิปนี้วันก็ได้ผักบุ้งมากำใหญ่ๆกำหนึ่งนะคะ ก็เดี๋ยวทำผักบุ้งไฟแดงคืนนี้นะคะ คูเปอร์มากวนอีกแล้ว Don't be rude. คูเปอร์มาขอกินถั่วแล้วนะคะ <laughs> อร่อยนะคูเปอร์นะ อร่อยมากโอเคนะคะทุกคน คลิปนี้วันก็มาเท่านี้ก่อนนะคะ คูเปอร์มากวนแล้ว <laughs> เดี๋ยวยังไงคลิปหน้านะคะ เดี๋ยววันจะให้ดูมะเขือวันนะคะ ว่ามะเขือเปราะวันโตหรือยังนะคะ เดี๋ยวยังไงก็ขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพนะคะ แล้วก็ขอให้ทุกคนโชคดี เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ โอเค คูเปอร์มาเพื่ออือหืออืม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 ไอ้เจ๊ไปไปชิชิมามิชิชิมามิ